พ่อพี่เอนี่คือใครอะ
อ่าคุณพยัคฆ์คำพันธ์ครับ สมัยก่อนผมค่อนข้างเกเรจะเรียนหรือจะทำงานเราก็บอกผมเลือกทำงานทำงานอะไรผมอยากเล่นพระ เล่นพระจริงจังได้สิบเจ็ด
เคยโดนเก๊เหมือนกันใช่ไหมพี่เอ
โดนห้าแสนสองหมื่นบาท
โอ้โห
เกิดจากอะไรมันมันเกิดจากความโลภ
ครับ
ถือว่าเป็นตะกรุดเบอร์หนึ่งของเมืองไทยแล้วหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง
อือหือ
แต่ถ้าอันเนี้ยผมอะไม่กล้าแตะจริง
จริงๆแล้วตะกรุดหลวงปู่ศุขวัดประคอมะขามเฒ่าเนี่ยจะมีเป็นชุดเป็นลูกสะกดโบราณเขาจะเรียกกรรมวิธีการซัดประหลอด พระขันหลวงของหลวงพ่อโศกวัดปากคลองบางคกทำจากเขาควายเผือกที่ถูก
เขาควายเผือก
แล้วต้องถูกฟ้าผ่าตายด้วย
ๆแค่ชักออกมาเสียงก็วีด
พี่เอมีประสบการณ์ไหมฮะ
เสร็จปุ๊บมันมีดวงไฟลอยขึ้นมาตรงนั้นอะ
ครับ
แล้วผมก็เห็นว่าคุณพ่อผมเนี่ยหยิบมีดหลวงพ่อเดิมมาชี้ไปที่ดวงไฟ
เห็นถาดด้านหน้าเนี่ยเกินสิบห้าล้านพี่ต้า
ร้านวัตถุมงคลออนไลน์คงกระพันสโตร์คือสถานที่ที่เราได้คัดสรรและก็รวบรวมวัตถุมงคลจากวัดชื่อดังทั่วประเทศที่ผมเคยไปถ่ายทำรายการนะครับภายใต้แนวคิดที่ว่าเพื่อช่วยทางวัดให้เช่าบูชาและทำให้ผู้ชมนั้นได้เข้าถึงวัตถุมงคลได้ง่ายและสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับส่วนเงินปัจจัยจากการทำบุญก็จะนำไปทำนุบำรุงวัดหรือใช้ในสาธารณกุศลต่างๆท่านผู้ชมสามารถร่วมเป็นสะพานบุญกับเราได้ที่คงกระพัน ดอท คอม หรือเข้าไปที่ ไลน์ แอท bangaor หรือ คิว อาร์ Code ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอขณะนี้นะครับเช่าวัตถุมงคลกับเราแน่นอนว่าคุณจะได้ของดีได้ของแท้ได้ทำบุญแล้วก็ได้สนับสนุนช่องเราให้มีคอนเทนต์ดีๆต่อไปครับ
สวัสดีครับวันนี้อยู่ที่ห้างพันทิพย์งามวงวานนะครับมาพบกับสุดยอดนักสะสมเครื่องรางอันดับต้นๆของประเทศเลยก็ว่าได้นะครับอ่ะสวัสดีพี่เออีกรอบนะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีพี่ต้า
ครับ
สวัสดี
ครับผม
สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ
ครับ
ครับผม
การที่จะมาเป็นเอ คำพันธ์ได้เนี่ยผ่านอะไรมาบ้างที่มาที่ไปเอ
อืม ครับผม
คือจริงๆแล้วอะผมอะ คือทางครอบครัว
ครับ
ครับ
ครอบครัวเนี่ยคือ เดิมทีดั้งเดิมแล้วคุณพ่อเล่นพระอยู่แล้ว
พ่อพี่เอนี่คือใครอะ
อ่าคุณพยัคฆ์คำพันธ์ครับ
เอ้า
อื
อ่าท่านนายกสมาคมพระเครื่องพระ
ม
อันนี้ก็
บูชาไทย ครับ
มือหนึ่งของประเทศเลยนะพี่ต้า
โอ้ใช่ครับ
ใช่โตมาเนี่ยก็คืออยู่กับสนามพระ
อืมครับพี่เอ
เวลาไปไหนมาไหนคุณพ่อไปไหนมาไหนเราก็ตามตูดท่านไป
ครับ
เดี๋ยวบางทีเขาซื้อของได้ซื้อผ้าได้เขาก็ส่งให้ผมดู
ครับ
ส่งให้เราดูดูเสร็จปุ๊บมันซึมซับ
อ่า
พอมันซึมซับเสร็จปุ๊บเฮ้ยมันชักรักแล้วเริ่มรู้สึกว่ารักแล้วเฮ้ยชอบ พอชอบเสร็จแล้วก็หันมาศึกษาจริงๆจังๆสมัยก่อนผมค่อนข้างเกเรอ่าเรื่องเรียนหนังสือเรื่องอะไรเงี้ยเราก็ไม่ค่อยได้นั่นเราเกเรอย่างเดียวอย่างต้าต้าจะรู้ดีเพราะว่าต้าเขากับผมเนี่ย
ครับ ครับ
เรียนที่เดียวกันมา
อ่
เอาอ๋อนี่ที่เดียว
อะไรอย่างนี้มา
าใช
กันเหรอครับเนี่ยอ่ืม
แล้วเพราะว่าเพราะว่าผมค่อนข้างเกเรเสร็จปุ๊บเฮ้ยเราไม่ได้เรียนหนังสือเสร็จปุ๊บ ถึงเวลาเอาคุณพ่อมาแล้วเอาแล้วพ่อผมมาเอาแล้วสรุปแกจะเอายังไงกับชีวิต
ครับ ครับ
นู่นนี่นั่น จะเรียนหรือจะทำงานเราก็บอกผมเลือกทำงานทำงานอะไรผมอยากเล่นพระเราก็เลยซื้อขายกันมาตั้งแต่เด็กผมเลยเล่นพระเล่นพระจริงจังได้สิบเจ็ด
ครับ
แต่ว่าก่อนที่จะมาเปิดตรงนี้ได้
ครับ
ผมต้องไปฝึกหัดแบบไหนไหมครับ
แบบไหนครับ
ต้องไปนี่ไปตามงานประกวดพระผมนั่งตามโต๊ะแผงจร
เฮ้ย
เฮ้ยระระดับ
จริงดิ
จริงๆเพราะว่า
พี่เอเนี่ยลูกลูกป่าพยัพคำพันธ์เนี่ยไปนั่งจรยุทธ์เลยเหรอพี่
หนึ่งหัดซื้อหัดขาย
อืม
เราต้องรู้กลยุทธ์ใช่ไหมฮะ
ครับ
ต้องรู้กลยุทธ์ใช่ไหม
เอาง่ายๆว่าเคยโดนเก๊เหมือนกันใช่ไหมพี่เอ
โดนกว่าจะได้ขนาดนี้ก็พูดหยาบๆมันก็แผลเต็มหลังนะ
<laughs> แพงที่สุดประมาณเท่าไหร่เนี่ยกลมๆพี่เอแบบโดนเก๊เลยอ่ะ
โดนเก๊เหรอที่แพงที่สุดเหรอ
ครับ
อ่าอยู่ที่ห้าแสนสองหมื่นบาท
โอ้โห
ครับ
ห้าแสนสองหมื่น
ใช่
พอซื้อมาปุ๊บเนี่ยพอเก๊ปุ๊บพี่เอก็รับจบอยู่ที่พี่เอเลยถูกไหม
ใช่
ไม่ได้เอาไปปล่อยต่อ
ใช่
ไอ้ห้าแสนเนี่ยพี่เอคิดว่าซื้อมาแล้วขายได้เท่าไหร่ครับ
ก็องค์นั้นถ้าขายก็ต้องมีล้านขึ้น
อื
โอ้โห
มกำไรครึ่งครึ่ง
เหมือนกัน
ความโลภมันบังตาไง
ครับ ครับ
เออ
ใช่พอเล่นพระเนี่ยเราโลภไม่ได้
ครับ
โลภไม่ได้ ไม่มั่นใจปุ๊บต้อง ต้องถอนเลย
ร้านขมังเวทเนี่ยเรียกว่ารวมสุดยอดเครื่องราง
ใช่ครับ
ที่เราบอก เอฟ ซี ข้างต้นรายการว่าดูนะครับอันไหนที่ท่านยังไม่เคยเห็นในนี้นะเกินสิบห้าล้านวิต้า
เกินแน่นอนครับผมดูตาเปล่า
อ่า พี่เอคิดว่าในถาดนี้นะฮะอันไหนที่พี่เอคิดว่าท็อปสุดอะ
ถ้าเป็นเครื่องรางก็ต้องตะกรุดดอกนี้
อืม
เครื่องรางตะกรุดตรงนี้เป็นของหลวงพ่อเลยฮะ
คือตะกรุดของหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง
อือหือ
อื้อหือ
ถือว่าถือว่าเป็นตะกรุดเบอร์หนึ่งของเมืองไทยแล้ว
ครับ
เบอร์หนึ่งเลย
เบอร์หนึ่งของเมืองไทยแล้วหายากมากยี่สิบกว่าปีเนี่ยผมซื้อผ่านมือได้แค่สี่ดอก
สี่ดอก
โอ้โหแค่สี่ดอก
ตะกรุดดอกเนี้ยมีอายุเนี่ยประมาณร้อยกว่าปีได้ไหมพี่
เป็นร้อยครับเพราะว่าโดยสันนิษฐานคร่าวๆนะครับที่ว่าตามประวัติที่พอได้สืบทราบมาว่า
ครับ
อย่างตะกรุดดอกนี้เป็นยุคแรกสุดเป็นยุคของการสร้างโบสถ์ของวัดสะพานสูง
สร้างโบสถ์ด้วย
ประมาณปี สองพันสามร้อยเก้าสิบ กว่าๆถึง สองพันสี่ร้อย
อย่างนี้มูลค่าเนี่ยตีเป็นตัวเลขแทบจะไม่ได้เลยอยู่
ต้นๆ
เอากลมๆได้ไหมพี่เอากลมๆได้ไหมพี่เอาพี่ซื้อเข้าเท่าไหร่อย่างเงี้ยผมอยากรู้อะ
ที่ความพึงพอใจเลย
คือถามว่าพระทุกชนิดหรือเครื่องรางทุกชนิดเนี่ยครับมันไม่มีราคาตายตัว
ครับ อืม
หนึ่งอยู่ที่สภาพความสมบูรณ์
ครับ
ความสวย
นะครับ ใช่ความสวยงามว่าโอเคเจ้าของเดิมเก็บรักษาดีหรือเปล่า
ครับ อื
ครับ
ผ่านการใช้สภาพผ่านร้อนผ่านหนาวมาเนี่ย
ม ครับ
แล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยมันเลยไม่มีราคากลาง
ครับอืม
เขาเลยไม่มี
อืม
ก็เรียกว่าต้องต้องดูสภาพก่อนว่าอย่างนั้นเนาะ
ราคากลาง อยู่อยู่ที่ความพอใจกันล้วนๆคือ
แต่แต่กลมๆก็น่าจะมีล้านมั้ง
มีฮะต้องมี
อ่า
ถ้าถ้าถ้าเป็นถ้าเป็น
กลมๆก็ต้องมีหลักล้าน
เจ็ดหลักนะแต่ข้างหน้า
ตะกรุดถ้าถ้าต้อง
เจ็ดหลัก
ไม่ใช่เลขหนึ่งนะ
เจ็ดหลัก
เจ็ดหลักเจ็ดหลัก
ครับ
อ่า นี่อันเนี้ยยังพอจับได้นะพี่ซันแต่ถ้าอันเนี้ยผมไม่กล้าแตะจริงๆ
ครับ ครับ
นะครับ
อ๋อ ของเป็นของหลวงปู่ศุขวัดประคองมะขามเฒ่า
โอ้โห
ออกมาขามเขา
อันนี้ปีประมาณปีเท่าไหร่พี่
โดยสันนิษฐานสร้างประมาณปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบ กว่า ถามว่าทำไมดอกนี้ชุดนี้เนี่ยทำไมถึง
สุดทำไมถึงเป็นที่หนึ่ง
เป็นเป็นไฮไลท์ ตั้งแต่รุ่นครูบาอาจารย์รุ่นเก่าๆที่เขาเล่าเล่าสืบต่อกันมาว่า
ครับ
จริงๆแล้วตะกรุดหลวงปู่ศุขวัดประคองมะขามเฒ่าเนี่ยท่านทำมาเนี่ยมันไม่ไม่ได้ทำเป็นตะกรุดโทนอย่างเดียว
ครับ
อย่างบางทีมีเป็นเสร็จปุ๊บแล้วก็จะมีเป็นชุดเป็นลูกสะกด เราเคยแต่ได้ยิน
ครับ
แต่ไม่เคยเห็น
ไม่เคยเห็น แต่สุดท้ายพอมาวันหนึ่งผมก็มีโอกาสได้ครอบครอง
อื
โอ้โห
ครับ
ม
พอมาเห็นเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ย
มาแล้ว
มาแล้ว
สุดยอดเลยนะพี่เอ
ว่ามันจริงว่าจริงจริงอย่างที่อ่า
เขาพูดกันมาอะไรกันมา
ที่ครูบาอาจารย์รุ่นเก่าๆเขาเล่ามา
รู้ได้ไงครับว่าอันเนี้ยเป็นของหลวงปู่ศุข
หนึ่งเลยครับ
เออใช่
หนึ่งเลยครับ วิธีการดูตะกรุดหลวงปู่ศุขนะครับ ตะกั่ว
ตะกั่ว
ใช่ เพราะว่าตะกั่วเนี่ยของหลวงปู่ศุขเนี่ยตอนที่ท่านทำเนี่ยท่านจะเขาเรียกโบราณเขาจะเรียกกรรมวิธีการซัดประหลอด
อืม
ตอนท่านเทตะกั่วเทตะกั่วหลอมตะกั่วเนี่ยท่านทำเองแล้วเอาน้ำประหลอดใส่ลงไป
ครับ
ฉะนั้นพอตะกั่วของท่านเนี่ยมันจะมีประหลอดอยู่
อ
ข้างใน
อ๋อมันจะเป็นผิว
ื ม
ใช่
ผิวประหลอดวิ่งบนเนื้อตะกั่ว
ใช่แต่คือเขาเรียกเป็นพายมันออกพายเงิน
ครับ เรียกว่าวันนะผิวถ้ามาทำใหม่ก็ยังไงก็ไม่เหมือน
ใช่ เหมือนบางท่านเนี่ยถ้าเกิดดูอ่าพระพิมพ์สี่เหลี่ยมของหลวงปู่ศุขเป็น
ครับ
ครับ
ที่เป็นเนื้อตะกั่วเนื้อยังไงเนื้ออย่างนั้นเลย
อย่างนั้นเลย
อื
ใช่
มก็
อันนี้ผมบอกทริคให้บอกทริคให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้รู้ด้วยเลยว่าอ๋อเวลาวิธีการดูดูยังไง
ยุคเดียวกันเลย ครับ
อืม
อันนี้ว่าราคากันไม่ได้แน่นอนนะผมดูทรงแล้ว
ผมว่าที่สุดแล้ว
โอ้โห
พี่เอไม่ไม่มี
ใช่ครับ
คุยกันไม่รู้เรื่องแล้วครับ
ราคาแน่นอนเออ
ใช่
ถ้าสภาพสมบูรณ์แบบนี้
ไม่มีราคาแน่นอนเราดูเครื่องรางกันไปแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูวัตถุมงคลนะพระเครื่องที่พี่เอคิดว่าท็อปสุดในถังนะครับพี่
ใช่ฮะ นี่ครับ ก็เป็นหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง
เป็นอะไรที่เล่นยากนะเพราะว่าหนึ่งจะต้องดูดูลักดูอะไรดูทรงดูพิมพ์อะไรพี่
ถือถือ หนึ่งเลยครับ หนึ่งเลยครับ พระปิดตาบางอ่าหลาย ๆ ท่าน เหมือนอย่างที่คุณต้าบอกว่า
ครับ
ดูแล้วเล่นยาก จริง ๆ แล้วไม่ได้เล่นยากเลยครับ เพราะเขามีแม่พิมพ์
อ
อืม
เขามีแม่พิมพ์ตายตัว
ืม ครับ
ลักษณะการดูอ่าสมมติอย่างดูพระเหรียญเราก็ยังดูตัวตัดดูแม่พิมพ์ดูมี
ครับ
อ่า
มีบล็อกนี้บล็อกนั้นอะไรอย่างเงี้ยต่าง
ครับ
ๆใช่ไหมครับพระปิดตาเหมือนกัน
ครับ
อื
เหมือนกันครับมีแม่พิมพ์
มก็คือ
อันนี้เป็นมีดเหมือนกันหรือว่าอะไรที่เอเขาเรียกว่าพระขันนะพี่
อันนั้นพระขันหลวงของหลวงพ่อโศกวัดปากคลองบางคก
อ๋อ
จังหวัดเพชรบุรี
อืม
นะครับ
อันนี้เป็น
ก็คือก็คือมีดหมอเนี่ยแหละพี่ใช่ไหมครับ
เป็นงาหรืออะไรครับพี่
ใช่ ทำจากเขาควายเผือกที่ถูก
เขาควายเผือก
แล้วต้องถูกฟ้าผ่าตายด้วย ใช่
ไอ้ควายตัวเนี้ย
ต้องตายจากฟ้าผ่า
ต้องถูกฟ้าผ่าด้วย
ใช่
ไม่หายากนะพี่เออย่างเงี้ย
คือ ผมก็นั่งคิดนะเพราะเราคนรุ่นใหม่
ครับ
อ่า
เออคนรุ่นใหม่เราก็นั่งคิดเอ๊ะทำไมหลวงพ่อถึงไม่เอาไม่เอาเขาควายเผือกธรรมดาที่ตายทั่วๆไปเลยมาทำแต่โดยความที่เราสันนิษฐานว่าเออน่าจะเป็นเพราะว่าหนึ่งตายแบบผิดธรรมชาติ
อ่า ครับ
ครับ
อืม
อืม
คืออยู่ดีก็ฟ้าลง
เปรี้ยง
ตายฉะนั้นมันเลยมีน้อย
อื
ท่านทำน้อยมาก
ครับ
ม
อันนี้ก็คือเรื่องของพุทธคุณที่เรื่องของคงกระพันป้องกันพูดผีปีศาจเหมือนกันใช่ไหมพี่
ใช่เพราะว่าอย่างพระขันหลวงพ่อโศก สมมติบางบางท่านเนี่ยไม่มีมีดหลวงพ่อเดิม
ครับ
อืม
แล้วมีพระขันหลวงพ่อโศกเหมือนกัน
ใช้ได้ เหมือนกัน
เหมือนกัน
ผมได้ยินมาว่าเอาไว้กันแบบภูตผีปีศาจ
ใช่ครับ
ไล่คุณไสยอะไรเงี้ยพี่เอมีประสบการณ์ไหมฮะ
ตอนนั้นผมเล็กมาก
ครับ
คุณพ่อผมเนี่ยแกชอบเที่ยวป่าชอบไปดูไปศึกษาธรรมชาติ
ครับ
นายพรานเนี่ยเขาก็พาไป นะครับเสร็จแล้วพาไปนั่งไปนั่งขัดห้างมันอยู่บนป่าและกลางคืน มันมีดวงไฟอ่ะ มันลอยขึ้นมา
ครับ
ลอยลอยจากไหนพี่พี่เอ
มันลอยมัน
จากพื้น
อ่าฝั่งฝั่งที่ผมนั่งเลยไปที่ผมนั่งกับพ่อผมนะเขาจะเลยไปเสร็จแล้วจะเป็นน้ำตก
ครับ
แล้วมันเป็นทางแยกเหมือนทางสามแพร่งอ่ะเสร็จปุ๊บมันมีดวงไฟลอยขึ้นมาตรงนั้นอ่ะ
ครับ
แล้วผมก็เห็นว่าคุณพ่อผมเนี่ย อธิษฐานหยิบมีดหลวงพ่อเดิมอ่ะดวงไฟมันลอยเข้ามาใกล้ใช่ไหมครับ
ลอยเข้ามาหาพี่เอเลยเหรอ
ใช่ตกเพราะว่าผมนั่งคู่กับคุณพ่อผมพ่อผมเนี่ยนั่งอยู่นี่
ครับ ครับ
ครับ
แล้วผมยังเด็กอยู่ผมก็นั่งอยู่ข้างๆแก
อันนี้เห็นกับ
เห็นกับตา
สองตาเลย
เหวอเหวอไหมตอนนั้นพี่เอเหวอไหมช็อกเลยกลัว
ใช่ กลัว กลัว
กลัว
เลย
ยอมรับเลยว่ากลัวพอป๋าแกอธิษฐาน
ครับ
มีดหมอแล้วแกก็เอามีดหมอหลวงพ่อเดิมพ่อเดิมเนี่ยชี้ ชี้ไปที่ดวงไฟ
ชี้เฉยๆไม่ได้ยังไม่ถึงใช่ไหมพี่เอ
ใช่
คือชี้แล้ว
ใช่ยังไม่ถึงพอชี้เสร็จปุ๊บแล้วดวงไฟนั้นมันค่อยๆลอยออก
โอ้
มันมันมันก็ไม่สามารถอธิบายได้นะบางคนบางท่านก็โอเคอะไรหรือเปล่าแต่เนี่ยที่เราเจอมาเองกับตัว
ใช่ครับ
ครับ
เฮ้ยแต่แต่หลายคนพี่เอที่เป็นเรื่องราวประสบการณ์ของมีดหมอพ่อเดิมเนี่ยไม่ธรรมดา
นะครับ ใช่
บางคนเขาบอกเขาเจอเนี่ยเขายังไม่ทันทำอะไรเลยแค่ชักออกมาเสียงก็วีดแล้วก็หายไปเลย
เยอะ
ใช่
ขออนุญาตพี่เออผมเห็นมากเลยอะว่าอันนี้คืออะไรอะพี่
เนี่ยเหรอ อย่างชิ้นนี้เนี่ยไว้ใส่ของแต่นี่คือโบราณเขาใส่
โอ้โห
เขาถอดมาเป็นขนาดนี้แล้วก็พิสมรอันนี้เขาใส่มาคู่กับพิสมรหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัย
อ
ลูกนี้
ื
หลวงพ่อ
ม
หลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยผมก็ไม่สามารถที่จะพูดได้ว่าสวยที่สุดในเมืองไทย
แก้ว ครับ
อื
แต่เป็นเม็ดที่ทุกคนใฝ่ฝัน
ม ครับ
โอ้โห
เป็นเม็ดที่ทุกคนใฝ่ฝัน
พี่เอพูดคำว่าใฝ่ฝันเลยนะนี่ก็ไม่ธรรมดา
ครับ
สำหรับสายเครื่องรางนี่ก็คือติดท็อปใช่ไหมพี่
ถือถือว่า ใช่ครับถือว่าถือว่าสวยมากและสมบูรณ์มากๆ
ใช่
ต่อมาเลยครับพี่ตรงนี้ครับ
เสร็จแล้วอันนี้ก็เป็นหลวงพ่อแก้วเช่นเดียวกันแต่ว่าเป็นคนละลาย
ครับ อ
นะครับเป็นคนละลายอย่างลายแรกอันนี้เป็นลายพัน
ื ม ครับ
นะครับพันด้วยสายสิญจน์แล้วพอมาถึงยุคนึง
ฮะ
เป็นช่างของชาวบ้าน มาทำ
ครับ
มาทำคือโอเคอ้าวโยมโยมมาถักให้อาตมาหน่อยให้ถักให้หลวงพ่อหน่อยหลวงพ่อลงจานเสร็จปุ๊บ
อ๋อ
อืม
ก็เลยถักก็เลยเป็นลายนักนิยมสะสมก็จะเรียกลายจักรนารายณ์
อ
ครับ
นะครับ
ืมก็คือมีลวดลายมากขึ้นแต่ถ้าในยุคต้นเนี่ยก็จะเป็นหลวงพ่อเนี่ยทำเอง
ใช่ ใช่ท่านจะพัน
ครับ
พันด้วยสายสิญจน์
แพงไหมพี่เอ
นะครับ ก็ถ้าสวยๆ
เอาเลขกลม
ถ้าสวยๆก็สวยๆก็ณปัจจุบันก็ น่าจะมีแสนอัพ
อันนี้พี่
อ๋ออันนี้หมากทุยของหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง
ๆทำไมถึงเรียกหมากทุยอ่ะพี่เอ
ต้นหมากที่ตายพายเขาจะเอาไม่ใช่อยู่ดีจะเอาลูกหมากที่ไหนมานะ
อันนี้ก็เป็นเป็นทนสิทธิ์อีกแล้ว
ใช่
ครับ
ต้นหมากต้องยืนตายพายแล้วลูกแล้วลูกลูกไม่สลัดลูกร่วงจากดินนะไม่เก็บ
แต่ใคร
ครับ
จากดินนะ
ต้องคาต้น
ต้องคาต้นลูกใหญ่หน่อยหลวงพ่อท่านจะคว้านรู
ครับ
ครับ
แล้วท่านจะเขียนตะกรุดตะกรุดด้านในเนี่ยมีทั้งเป็นใบลานและเป็นทองแดงก็มีนะครับ
ครับ
และเป็นทองแดงก็มีเขียนลงอักขระใช้ยันใช้ยันมงกุฎพระพุทธเจ้าท่านก็เอาตะกรุดกระดาษสาอุดเข้าไป
ครับ
แล้วก็เอาชันโลงแต่ว่าจะต้องเป็นชันโลงที่อยู่ใต้ดินเท่านั้น
อืม
โอ้โห
ที่ทำรังใต้ดิน เขาถือว่าเป็นมหาอุด
อื
อ๋อคืออยู่ข้างล่างสุดแล้ว
ม
ใช่คือมหาอุดอุดจนแบบบางทีบางครั้งเนี่ยต้องคนดูเป็นถึงจะรู้ว่าอ๋อนี่รังชันโลงทำใต้ดิน
ครับ
ผมจะเป็นคนนับถือพ่อแก่ในเนี้ยเป็นหนังของครู
เป็นหนังมนุษย์จริงๆ
อ่าเป็น
ใช่
เลยเคยเจออะไรอภินิหารบ้างไหมพี่เออ
เป็น อภินิหารเลยไหมพี่
มันมีอยู่ครั้งหนึ่งที่ตัว
ยังจอเลยเหรอพี่
เข้าตัวเลยเหรอ
จวบตบเชะ เฮ้ย ไม่ลั่นอันนี้คือเบี้ยแก้นี่อ่านี่ของหลวงปู่รอดวัดในโรงถือว่าเป็นอันดับหนึ่งของเมืองไทยเลยเหมือนกันถามเรื่องสิงห์ถ้าเรื่องสิงห์ก็ต้องสิงห์หลวงพ่อเดิมเขาเล่นกันอยู่ประมาณสามหมื่นกว่าบาทผมเห็นแล้วผมวางไม่ลงเอพี่เอาแปดหมื่นห้า
สิงห์ต้องอันดับหนึ่ง
อ่า
ผมตกใจ
เคยเจอผีอะไรอย่างนี้จริงๆไหมพี่
หัวหัวเขาโผล่มาชะโงกเออชะโงก
เฮ้ยมันก้มมาอย่างนี้เลยเหรอ
เป็นเป็นผู้หญิงผู้ชายพี่เอ
เงี้ย เป็นเด็กทีทีเรายืนปลายเท้าเลยมีหลวงพ่อเดิมอ่ะอธิษฐานเสร็จปุ๊บก็ ขีด
อยากเห็นพระเครื่องเจ๋งๆ
อยากรู้พระใหม่ดีๆมีคลิปสนุกสนุกมากมาย
กดติดตามพวกเราไว้ คลิปนี้ก็สนุกนะครับ
ของผมก็สนุกนะครับ